อย
สวัสดีครับผมอรรถชัยกีล่าสปอร์ตครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็3 สัปดาห์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยกองทัพภาค3ครับ
อยู่ที่
เพชรบูรณ์
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ครับ ก็มีกอไผ่ครับเพชรป่าซางก็พี่เพื่อนในค่าย
ที่เป็นทหารที่เป็นนักมวยด้วยอยู่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ ครับ 23ครับ
สูงเท่าไหร่
167 68
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็60 61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ผมมวยซ้ายครับ
วันนี้จะต้องมาเจอ เจ้าเพชรแสนแสบไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูมาแล้ว
เขามวยสไตล์
ครับก็บู๊เหมือนกันครับไฟเตอร์ครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปแก้เกมบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรสมานครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนมา
ขอพาแพ้คะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
เอ้ยไม่ใช่เพชรสมานครับที่
ใครนะ
ไม่ใช่
แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับครับแพ้คะแนนครับ 122ครับ
122วันนี้124ใหญ่ไหม
ก็เพิ่มขึ้นมาปล่อยขึ้นมาด้วย
หรือว่าปล่อยขึ้นมา โต อ๋อเราโตด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาเลยเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ ก็.6ครับ
0.6ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดใจเขาเกิดก่อนหรือขอเกิดก่อน
ขอเกิดก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ประมาณ4
คุมมากี่กิโลไฟนี้
กิโลนี่
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
หลักร้อยได้
คนจังหวัด
พะเยาครับ
เด็กพะเยาเอาฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยจังหวัดพะเยาแฟนมวยภาคเหนือแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ